สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขุนสุขคนครับมาครับพี่น้องมื้อนี้ได้ลวกจิ้มครับนี่ครับตอนนี้ไงครับพี่น้องอยู่ในช่องแมนสตอรี่ครับมาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง น้ำจิ้มขมๆครับพี่น้อง เปื่อยดีดีครับ ใส่กับแกมเป็น กระเทียมครับ หอมแดงครับแล้วก็มีพริกมาหน่อยหนึ่งครับ สดเอาเลยได้บัดนี้ น้ำจิ้มขมๆครับขมตายบ่เอาเรื่องเพิ่นว่า สอนทดเอาพี่น้องจังสิสาใจ เบิ่งผ้าขี้ริ้วพี่น้อง คือเก่าครับ แมงวันก็หลายคือเก่า ห่อใส่นะพี่น้อง นี่ครับ ห่อ ผักนี่ก็ได้อันนี้มาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ใบชะพู มาห่อ ใส่กระเทียมนะครับผมมากินกระเทียมเนี่ยพี่น้องมักคือผมบ่ ผมนี่มักเด้กระเทียม มื้อนี้บ่าวเตบ่ได้มาแล้วมีคนกินฮอดบ่าวเตบ่เนาะ ขมดีเป็นตาหน่ายพี่น้อง มื้อนี้มาทางของสุกนี่นะครับกินแต่ของดิบหลาย โอ้ ไม่ มันคือส่งอยากหลายครับ ธรรมดาเนาะพี่น้องผมอยู่ไกลหม่องเฮ็ดกับข้าวครับหม่องเฮ็ดแนวกินมันก็ อยากมีแมงวันแหน่ ทางพี่น้องเบิ่งว่ามันบ่แน่แล้วเนาะ มันสิหลายเติบอยู่หรอก เปลี่ยนมาสองหม่องนั่งแล้วเด้อพี่น้อง หม่องนี้น้อยสุดแล้วครับ ปากน้ำมึงกันนะ อีกจะคำหนึ่งพี่น้อง